สวัสดีครับผมวันนี้พี่จะมาสอนปรับภาพCustom Resolution แล้วก็พวกการ์ดจอทั้งหมดนะครับใน NVIDIA Control Panel ที่พี่ปรับไว้นะครับ ก็มาถึงอย่างแรกเราเข้าไปที่ NVIDIA Control Panel ก่อน จะไปเริ่มที่ Custom Resolution เลยนะครับผม มาที่ Change Resolution นะครับปั๊บมันจะเป็น Resolution ให้เราเลือก ทุกคนตอนแรกจะไม่มี Custom ข้างบนนี้นะครับ จะมีเป็น Ultra HD HD SD แล้วจะเป็น PC จะมีแค่2โหมดโหมดนี้นะครับปั๊บหลังจากนั้นเรามาที่ตรง Custom ครับ เราที่ Custom เสร็จปุ๊บแต่คือตรงเนี้ยในวิดีโอเนี่ยคือพี่อัดจากคอมพิวเตอร์ 2 เครื่องนะครับ ซึ่งพี่ไม่สามารถกด Create Custom Resolution ได้นะครับ ซึ่งให้น้องเนี่ยกดที่ Custom Resolution ตรงนี้ครับ มันจะไม่เป็นสีเทาอย่างนี้มันจะกดได้ครับ กดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีให้เลือกว่าเราจะใส่เท่าไหร่เท่าไหร่เฮิร์ตเท่าไหร่ ให้ใส่แบบที่พี่ใส่ไว้นี้นะครับ อันนี้นะครับที่ต้องการนะครับ 1440คูณ1080 แล้วก็ใส่ไป 240 เฮิร์ตซ์ถ้าจอใคร 144 ก็ใส่ไป 144 นะครับ 32 แล้วก็ Progressive นะครับ ใส่เสร็จปุ๊บกดออกมาติ๊ก แล้วมันจะเปลี่ยนจอ Windows เรานะครับ ให้เรากด Apply ไปก่อนนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วเราให้มากลับไปที่หน้านี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ถ้าสมมุติว่าถ้าเรากลับมาตรงนี้นะครับ ถ้ายังไม่มีคำว่า Custom ของเรานะครับ ให้เรากลับไปที่ Custom อีกทีหนึ่งครับ แล้วเรากดติ๊กถูกนะครับ กดติ๊กถูกเสร็จกดโอเคนะครับปั๊บ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้เลยนะครับหนึ่งอธิบายก่อนว่า 1440คูณ1080เนี่ย มันคือ1,900มันคือ1920คูณ1080แต่ว่าตัดกรอบเหลือ4ต่อ3แล้วก็ยืดจอมันคือ HD แต่ว่าตัดขอบข้างออกแล้วก็ยืดจอออกมา เพราะสาเหตุที่ใช้มีคนหลายคนถามว่าทำไมถึงใช้ resolution นี้ทำไมถึงลองใช้ อันนี้คืออยู่ในช่วงทดลองนะครับ พี่กำลังลองอยู่กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะใช้ต่อดีไหม คือมันมีโปรเมืองนอกครับ ใช้ก็เลยลองปรับตามดูแล้วเฮ้ยมันยิงง่าย แล้วก็มีน้องหลายคนที่บางคนพี่สอนใน stream แล้ว แต่ว่าพี่ไม่สามารถสอนใน stream ได้ตลอดไงนึกออกปะบางคนที่สอนไปปรับมา บางคนครึ่งหนึ่งก็บอกว่าดี ผมใช้ต่อเลยผมกลับมาเล่น 16:9 ไม่ได้แล้ว บางคนก็บอกว่าผมใช้ภาพแบบพี่ไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ย มันคือความชอบความถนัดของแต่ละคนนะครับ ที่พี่อยากลองภาพนี้เพราะว่าพี่เล่นCSGO มาเป็นจอยืดมาก็เลยอยากลอง feel แม่งจะแบบเหมือนกันหรือเปล่าคล้ายกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย คืออาจจะมีคลิปที่แล้วว่าอธิบายว่าทำไมถึงต้องเล่น 16:9 ไม่เล่น 4:3 ตัวละครเท่ากัน แต่มันเป็น feeling ในการลากเมาส์หันเมาส์นะครับ มันเป็น feeling ในการลากเมาส์หันเมาส์ซึ่งมันมีโปรเมืองนอกทำก็เลยลองดูอะไรเงี้ยไม่เสียหายอะไรเงี้ยครับ ก็ใครแบบว่า อยากลองก็ทำตามนี้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะอธิบายด้วยว่าบางคนเนี่ย ปรับจอเสร็จเนี่ย แล้วทำไมจอผมเนี่ยมันมีขอบดำๆข้างๆ ให้เรามาที่ adjust desktop size and position นะครับ ให้เลือกเป็น full screen นะครับ ถ้าเลือกเป็น aspect ratio เนี่ย มันจะมีขอบดำเป็น black bar ข้างๆ ไม่ได้ครับ ต้องเลือกต้องมาตรงนี้ด้วยครับ เลือกเป็น full screen ด้วย แล้วก็เดี๋ยวแถมเลยแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ถามว่า เฮ้ย สีจอพี่แม่งสดว่ะอะไรเงี้ย มาที่ adjust desktop color setting นะครับ เป็น digital vibrance นะครับ ตรงนี้นะครับ ปรับตามใจชอบเลยนะครับ แต่แนะนำว่าปรับสักประมาณ 70-80 นะครับ ปรับ 100 แล้วเล่นนานๆแล้วมันจะแสบตาเนี่ยมาสีมันจะเข้มขึ้นนะครับ ตอนนี้แบบพี่ไม่ได้ใช้นะครับ ใช้ 50 เป็นค่า default นะครับ แล้วก็อันนี้พวกเผื่อใครแบบอยากดูนะครับ พวก manage 3D setting นะครับ เอาไปปรับตามได้นะครับ รีดศักยภาพการ์ดจอให้ FPS เราสูงสุดนะครับ อันนี้พวกรายละเอียดอะไรพวกนี้พี่ก็ไม่ค่อยรู้นะ อันนี้ คือก็ไปเอามาอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้สำคัญครับ ไอ้ High Performance เนี่ยสำคัญ ลองปรับดูแล้ว FPS มันจะเพิ่มนะครับ แต่ว่าตรงนี้ Max Frame Rate เนี่ยไม่จำเป็นต้อง300 ก็ได้นะครับ เท่าไหร่ก็ได้ เท่าไหร่ก็ได้ตรงนี้ ก็ประมาณนี้ ก็สมมติพอปรับเสร็จปุ๊บ แล้วก็ เข้าเกมเลย แต่ว่าภาพนี้ถ้า ไม่แนะนำสำหรับคนที่แบบว่าเล่น PUBG เล่น Overwatch อะไรมาก็ ไม่แนะนำให้ลองนะครับ 16:9 ไปดีแล้ว อย่างพวกแบบ พี่วูเงี้ย พี่เอาภาพนี้มา ให้พี่วูใช้ใช่ป่ะ ตอนทุกวันนี้พี่วูใช้กลับไป 16:9 ไม่ได้แล้ว บอก 4:3 ช่วยเขาบอก 4:3 ช่วยคุณได้ บางคนชอบอะไรเงี้ยครับแบบ old school player เล่นเกมภาพแบบว่าไม่ใช่ high def อะไรเงี้ยมาชอบภาพแบบ ไม่ชอบภาพสวยเอาง่ายๆ ถ้าคนเล่นแบบว่า PUBG Overwatch อะไรอย่างงี้มาแบบมันไม่น่ามีปัญหา เพราะส่วนมากเขาก็เล่น 16:9 นะ ไปเช็คพวก config ของ ต่างประเทศเขาก็เล่นภาพแบบ 1,900 กันหมด แล้วก็คนที่พี่ ใช้ภาพตามมันตอนนี้มันปรับกลับเป็น 16:9 แล้ว เครื่องเหมือนกัน ว่า อุตส่าห์เปลี่ยนตามมันอะแล้วก็ลองให้ชอบว่ะ สักพักมันเปลี่ยนกลับ เฮ้ย เวอร์ชั่นไม่ตรงกันครับ แสดงว่า patch up แล้วนะครับ โอเคครับ ก็มาที่ตั้งค่านะครับ มาที่วิดีโอนะครับ มันจะมีโผล่ขึ้นมานี่ครับ 1440 คูณ 1080 นะ แต่นี้พี่ต้องปรับกลับไป 1,900 นะครับ เพราะจะพรุ่งนี้ว่าจะลองเล่น 1,900 ดูนะครับ โอเคครับงั้นก็ประมาณนี้นะครับผม ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปไปได้นะครับ ถ้าแบบ มา ตรงไหนรู้ตรงไหน สงสัยอะไรเดี๋ยวพี่จะมาตอบนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับผม